สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องทุกคนFC ทั้งหลายพี่น้องนนนี่มาหลายคนเลยนี่เรามีนาชาติค่ะ นี่แล้วก็มีนานันค่ะ แล้วก็น้องเวียแล้วก็มีพอแล้วก็น้องเวียอยู่ทั้งพูดน้องวันนี้เราจะมาทำอะไรคะนาชาติมาเอ็นอย่างทำวันนี้
ตัดหญ้าครับตัดหญ้า
<laughs> วันนี้เราจะมาตัดหญ้าเนาะให้ตาใส่ค่ะ <laughs> คุณตาใส่พ่อสุดใจวาลีค่ะวันนี้เราจะมาแบบจะใกล้เข้าพรรษาแล้วเนาะก็เลยมาทำความสะอาด <laughs> มาทำความสะอาดเหือนให้คุณตาป้าเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่เตรียมมาตั้งแต่โซนเลยเครื่องตัดหญ้านี่คุณแม่ก็มา
สวัสดีค่ะ
เนาะนอนตาใส่ได้เนาะ
<laughs>
<laughs> มาทำมาวาลิตนี่
ไป ถ้ามาวาริชนี่ก็คือต้องมาไว้ธาตุตาชัยตลอดค่ะ
เอา
คุณพ่อน้องเบียร์ในดวงใจ
นี่ในวัดนี่มี สวนยางพร้อม
กว่ามันจะโดนตา
นี่โอ้ยอันนี้ตานา นี่อันนี้จะเป็นผ้าตานาเนาะจะเส้นนั้นจะน้อยเพราะว่าตัดหญ้าอยู่ทางพุ้นนี่คุณตานานี่ก็คือเป็น
พี่ชายของตาชัย
แม่นะคะ
ตาชัยนี่ก็คือคุณพ่อของแม่อิ๋วเองค่ะ
ใช่ค่ะก็มานี่ของเพิ่นคุณตาก็หาแต่เสเนาะเมื่อวันที่26ที่ผ่านมาค่ะนี่คุณตาคนใจดีเด้อนี่ค่ะมีคนใจดีนี่ ค่ะตอนนี้นะศาสตร์เพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่ แถวนี้ก็เดี๋ยวจังไปเบิ่งตาไซ ในวัดก็มีต้นยางพร้อมแต่บ่รู้ผู้ใดมากรีดเนาะ
วัดอยู่วัด
อยู่วัดแต่น่าจะเป็นของวัด
แล้วพี่ห้อยเจ้า จะเป็นผู้ชายนะ ห้อยนะหมอนะ สาธุ โอ้ย มาตัดหญ้าทำความสะอาดให้พ่อเอ้ย
เป็นเลยบาดนี้ พ่อแปนแล้วเหรอวะ
โอ้ย ยังแต่นั้นล่ะ ยัง
แปนแล้วบาดนี้
ติดบ่ได้นะ เอากาว มันมีกาวมาติด กาวปูน
มาทำความสะอาดให้ก่อนนั่น
แปนแล้วล่ะ
เข้าพรรษาพ่อเอ้ย เฮือนเจ้ารุ่งเรืองเหิงเหิม หลังน้อยกะย่ามันงามอยู่
เออ งาม
น้อยเลยเนาะ คนดูเนาะ
นะ
พอแล้วก็มีแห่ด้วยล่ะ
แล้ว
ลูกหลานมาจุดธูปจุดเทียนทำความสะอาดเฮ้อเด้อพ่อเด้อ
ใกล้แล้วล่ะ
ให้รุ่งเรืองเหิงเหิมเด้อ เฮาร่ำเฮารวยเด้อ จะได้เงินเอ็ดบุญหาเด้
มาหาเฮาเฮือนก็มีหกไปเลยละบัดนี้
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยลูกหลาน ให้มีแฮงมีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงแม่เด้อพ่อเอ้ย ได้โชคได้ลาภน้องนุ่นกะ
อ่ะได้กินน้ำ
ว่าเราซื้อน้ำแดง
มันไม่ได้
น้ำเขียวถือ
เป็นนั่นละถือน้ำไป
เปลี่ยนจากน้ำแดงเป็นน้ำเขียว
สุดยอดแล้ว แล้วมาหมาก
มาหมากเป็นละ
ตารถก็มาแล้ว ตานาก็มาแล้ว
ตานาก็มาอยู่วางนั่นละ
อยู่น้ำเดียว
ใกล้ๆ กันนั่นแหละครับ
วางนั่นละ
ให้มีความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ให้ร่ำให้รวยนะพ่อเด้อ พาไปเบิ่งตารถก่อน พาไปเบิ่งตานา แล้วก็พาไปเบิ่งตารถ อ้ายน้องเพิ่น อยู่นำกัน อยู่เคือกัน <laughs> นี่คือธาตุตารถกับยายปัน อ้ายเพิ่นกับพี่สะใภ้เพิ่นอันนี้ค่ะ ของยายพ่อ
โอ้โห แปดหมดแล้วเนาะ นี่ น้องนุ่น เมื่อกี้ไปบินหายไปไสว่าซั่น โซบางอย่างน้องนุ่นไปบินโดรนให้เบิ่งมุมสูงเมืองวาริชจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ตอนนี้มุดซูมหาคุณตาก่อน นี่ น้องเวียจุดยัง
แล้วน้องเวียมาจุดธูปหาปู่
นั่งลง เออ เด็กจุดนะแม่
จุดแล้วก็บอกปู่ แล้วมันก็บอกปู่
แปนแล้ว สวยแล้วบัดนี้
เฮือนตาไซกับแปนแล้วเนาะ <laughs> ตาไซนี่เพิ่นใจดีได้เล่านิทานให้ฟังก่อนนอน ได้นอนก่อนละนอนค่ะ คุณตากะนี่บรรยากาศเฮือนเพิ่นกะแปนมาแล้วเนาะนะคะ ก่อนจะเข้าพรรษาเนาะก็มาเอ็ดทุกปีเนาะนะสารเฮา
ครับ
ดูนะสารเพิ่นมาทำความสะอาดอยู่ตลอดเนาะให้คุณตาค่ะ นี่ถ้าผู้ใดเบิ่งก็อาจจะคึดฮอดเนาะ แบบอันคุณตา อันคุณพ่อคุณแม่อย่างซี้เนาะ ที่อันจากไปก็เพิ่นก็อยู่ในใจเฮาตลอดนี่ล่ะค่ะ น้องก็ได้ถ้ามาวาริชก็มีโอกาสก็จะมาคุณตาตลอดค่ะเนาะ <laughs> ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วติดตามคลิปหน้าเนาะว่าจะไปนุ่นพาเอ็ดกิจกรรมหยังเนาะ <laughs> คลิปของนุ่นนี่มีหลากหลายสไตล์อีหลีเลยเนาะ FC ผู้ติดตามมาตลอดเดี๋ยวจะรู้นุ่นนี่จะพาเอ็ดหลายๆ แนวเลยค่ะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจากไปพร้อมบรรยากาศบินโดรนมุมสูงแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าจะเห็นต้นคลิปไปแล้ว เดี๋ยวเบิ่งท้ายคลิปอีกค่ะ นี่คุณตาหล่อเหมือนเดิมนะคะ คุณตาไซค่ะ